Lady Boy Friends The Series เพื่อนกันมันดี
สวัสดีครับ ผมจักรพันธ์พิทักษ์บ้านโจทย์ครับ ชื่อเล่นชื่อดิว รับบทเป็นพีทครับ จากซีรีส์เรื่อง Lady Boyfriend เพื่อนกันมันดี ครับใน character ของพีทนะครับก็จะเป็นลูกของตำรวจนะฮะแล้วก็เป็นคนที่มีระเบียบนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าห้องนะฮะคอยดูแลเพื่อนๆนะครับในเรื่องการทะเลาะวิวาทแล้วก็การนอกลู่นอกทางนะครับก็ใน character ส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้านเรื่องอารมณ์นะฮะเป็นส่วนใหญ่ครับผม ในเรื่องชีวิตจริงกับในตัวละครของบทนะครับก็จะมีส่วนที่คล้ายคลึงกันครับในเรื่องความมีระเบียบเอาใจใส่ต่อหน้าที่ตัวเองนะฮะเป็นคนที่เป็นผู้นำคนได้ครับผมครับก็ถือว่าเป็นละครที่ยากเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเราต้องเป็นคนที่ต้อง active ตัวเองเพราะไม่เคยเล่นในเรื่องซีรีส์หรือละครหรือว่าการแสดงในพวกนี้เลยครับ ครับก็ฝากผลงานของผมด้วยครับในเรื่อง Lady Boyfriend เพื่อนกันมันดีนะครับฉายวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับในวันวาเลนไทน์นะครับผม
ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มตรง เริ่ม 14 กุมภาพันธ์ ทางช่อง Bright TV 20